قال لا تختصمون لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا المتفرد على تفسير الأحوال على على الوجه التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบกับท่านพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามติดตามรับฟังรายการที่เคารพรักทุกท่าน ท่านพี่น้องครับ กิตาบุตเตาฮีดยังคงกลับมาพบกับท่านพี่น้อง ในช่วงเวลาดีๆเช่นนี้เป็นประจำนะครับเพื่อที่จะให้ท่านพี่น้องนั้นได้รับทราบหรือมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับ อากีดะห์ของเราหลักความเชื่อของเราหลักอีหม่านของเรา ซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วนั้นผมได้นำเสนอ อายะฮ์อัลกุรอานซึ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงระบุไว้อย่างชัดเจนเกี่ยวกับเหตุผลที่พระองค์นั้นได้ทรงสร้างเราขึ้นมานะครับสำหรับวันนี้จะเป็นอีกอายะห์หนึ่งนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรง กล่าวระบุเอาไว้หรือว่าพระองค์นั้นได้ทรงกล่าวย้ำเตือนเอาไว้ซึ่งจริงๆเนื้อหาของอัลกุรอานเนี่ยเกือบทั้งจะทั้งหมดทั้งเล่มแล้วครับ ทั้ง หกพัน กว่าอายะห์ที่มีอยู่เนี่ย เนื้อหาจะไม่หลุดพ้นไปจากลักษณะแบบนี้เพียงแต่ว่า ผมต้องการที่จะนำเอาอายะห์ส่วนที่ มีความหมายชัดเจนเห็นกันชัดๆนะครับเห็นกันชัดๆเลยว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงย้ำเตือนและให้ความสำคัญกับเราอย่างไรบ้างในเรื่องของเตาฮีดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะละกัดบะอัซนาฟีกุลลิอุมมะตินรอซูลันอานิอ์บุดุลลอฮะวะจตะนิบุตตอวูต ซูเราะตุนนะฮ์อายะห์ที่สามสิบหก นะครับซึ่งอายะห์นี้นั้นเป็นอายะห์ที่สามสิบหกที่ปรากฏอยู่ในซูเราะตุนนะฮ์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะละกัดบะอัซนาฟีกุลลิอุมมะตินรอซูลา และแน่นอนเรานั้นได้ส่ง รอซูล มาให้กับแก่ทุกๆอุมมะห์ ส่งมาเพื่ออะไรฮะอานิอ์บุดุลลอฮะวะจตะนิบุตตอวูตเพื่อที่จะให้พวกเจ้าทั้งหลายนั้นจงมี จงทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงสักการะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะจตะนิบุตตอวูตในขณะเดียวกันก็จะต้องห่างไกลจาก สิ่งที่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น นะครับจากอายะห์นี้นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีอยู่ สองสาม ประเด็นนะครับที่ผมอยากจะย้ำเตือนกับท่านพี่น้องวะละกัดบะอัซนาฟีกุลลิอุมมะติน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกทุกๆอุมมะห์ จากคำนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าเพราะฉะนั้นอุมมะห์เรา ปัจจุบันนี้มุสลิมเราที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอุมมะห์หนึ่งซึ่งอยู่ภายใต้ การเผยแพร่หรืออยู่ภายใต้ท่านนบีที่ชื่อว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้น อุมมะห์แต่ละอุมมะห์นั้น ย่อมที่จะ มีรอซูล มีผู้เผยแพร่มีผู้นำสาร มายังพวกเขาทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นอุมมะห์ของท่านนบีมูซา นับถอยหลังไปอุมมะห์อุมมะห์ของท่านนบีอีซาอุมมะห์ของท่านนบีมูซาอุมมะห์ของท่านนบีต่างๆมากมาย นะครับ รอซูลันจะต้องมีรอซูล นะครับเพราะคำว่ารอซูลเนี่ยมีความหมายแตกต่างจากท่านนบี นะครับรอซูลก็คือบุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับการวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาเพื่อที่จะปฏิบัติเองแล้วก็ บอกเผยแพร่ให้กับผู้อื่นได้รับทราบ ซึ่งต่างกับนบีนบีนั้นได้รับวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงแต่ว่าได้รับออกมาแล้วก็ปฏิบัติเพียงแค่ลำพังส่วนตัวเพราะฉะนั้นถ้าท่านพี่น้องสังเกตให้ดีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในช่วงแรก นะครับในช่วงแรกที่ท่านได้รับวะฮีอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักคอลักัลอินซานะมินอะลักเนี่ย นะครับในตอนที่ท่านอยู่ที่ถ้ำฮิเราะ นะครับ ท่านได้รับการวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นยังไม่ได้ <coughs> ยังไม่ได้ใช้ให้ท่านเนี่ยทำการเผยแพร่หรือบอกต่อแก่ผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่จนกระทั่งอายะห์ที่อัลกุรอานซูเราะตุลมุดดัสซิรลงมาหลังจากนั้นอีกสองปีก็คือยาอัยยูฮัลมุดดัสซิรกุมฟะอันซิร จากอายะห์นี้จากซูเราะห์นี้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพิ่งได้รับการเลื่อนขั้นให้เป็นรอซูลของพระองค์ เพราะฉะนั้นรอซูลกับนบีมีความต่างกันในแต่ละอุมมะห์ ในแต่ละอุมมะห์เนี่ยจะต้องมีรอซูลมา หนึ่งคนนะครับมีรอซูลมาหนึ่งท่านเพื่อที่จะมาเผยแพร่สิ่งที่เป็นหลักการ และในระหว่างช่วงอุมมะห์นี้ก็จะมีนบีหรืออาจจะไม่มีนบีก็แล้วแต่นะครับแต่นบีนั้นได้รับวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ไม่ต้องนำไปเผยแพร่กับผู้อื่น ซึ่งต่างกับท่านรอซูลเหมือนที่ผมได้ แจ้งกับท่านพี่น้องเรียนเรียนแจ้งไปกับท่านพี่น้องเมื่อสักครู่แต่สิ่งที่ทุกๆอุมมะห์และรอซูลทุกท่านนำมาบอก นำมาเผยแพร่ นำสิ่งที่เป็นหลักการจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย พวกเขาพูดเหมือนกันหมดก็คืออาเนียบุดุลลอฮ์โอ้มนุษย์ทั้งหลาย โอ้ประชาชนทั้งหลายโอ้อุมมะห์ทั้งหลายอะบุดุลลอฮ์จงทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว จงทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียววะจตานิบุตตอวูต ทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวไม่ได้ว่าและจะต้องมีอีกข้อหนึ่งก็คือวะจตานิบุตตอวูตจะต้องออกห่างสิ่งที่เป็นตอวูตสิ่งที่เกินเลยสิ่งที่ผิดจากหลักการของศาสนา พูดง่ายๆ จะมีเตาฮีดได้ จะต้องทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แล้วก็ทิ้งส่วนที่เป็นชิริก ส่วนที่ไม่ใช่หลักการของศาสนานั่นแหละถึงจะถือว่า เป็นผู้ที่มีเตาฮีดที่ถูกต้องอย่างแท้จริง ซึ่ง จากอายะห์นี้ ท่านพี่น้องถ้าท่านพี่น้องเนี่ยได้มีโอกาสอ่านซูเราะตุลอารอฟนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะ เอาซูเราะตุลอารอฟมาให้ท่านพี่น้องได้รับทราบนะฮะในซูเราะตุลอารอฟเนี่ยท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ทรงเล่าถึงท่านนบีต่างๆไว้อย่างมากมายเริ่มโดยกับท่านนบีนูฮ์ อัลลอฮ์บอกว่าละกอดอัรซัลนานูฮันอิลากอมิฮิฟะกอลยากอมิอ์บุดุลลอฮ์นะครับ เรารู้ว่าท่านรอซูลท่านนบีนูฮ์เนี่ยเป็นรอซูลแน่นอนสิ่งที่ท่านรอซูลสิ่งที่ท่านนบีนูฮ์นำมาบอกต่อกับอุมมะห์ของท่านก็คือ อาเนอบุดุลลอฮ์ยากอมิอ์บุดุลลอฮ์โอ้กลุ่มชนของฉันเอ๋ยยากอมิโอ้กลุ่มชนของฉันเอ๋ยพวกท่านทั้งหลายจงทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์มาละกุมมินอิลาฮินกอยรุฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์นะสำหรับพวกเจ้าแล้ว อินนีอะคอฟุอะลัยกุมอาซาบะยอมินอะซีม เพราะว่าฉันกลัวเหลือเกินว่าการลงโทษอันรุนแรง ในวันกิยามะห์นั้นจะเกิดขึ้นกับพวกเจ้า ท่านพี่น้องเห็นไหมฮะนี่คือรอซูลองค์แรกนะครับนี่คือรอซูลองค์แรกจากบรรดารอซูลทั้งหลายรอซูลองค์แรกคือท่านนบีนูฮ์พอท่านมาถึงท่านก็ มาเป่าประกาศว่าให้ทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวหลังจากนั้น วะอิลาอาดินอะคอฮุมฮูดากอลยากอมิอ์บุดุลลอฮะมาละกุมมินอิลาฮินกอยรุฮ์เหมือนกันเลย ท่านนบีฮูดได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นรอซูลมาเผยแพร่แก่กลุ่มชนของท่าน พอมาถึงท่านนบีฮูดก็กล่าวว่ายากอมิอ์บุดุลลอฮะมาละกุมมินอิลาฮินกอยรุฮ์โอ้กลุ่มชนของฉันเอ๋ยพวกท่านทั้งหลายจงสักการะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีพระเจ้าคนไหนตัวไหนสิ่งอื่นใดที่จะได้รับการสักการะนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกแล้ว เหมือนกันเลยนะครับท่านพี่น้องสังเกตให้ดีท่านนบีท่านรอซูลสองท่านท่านนบีฮูดกับท่านนบี นัว ต่อไปท่านนบีคนที่สาม วะอิลาซามูดะอะคอฮุมซอลิฮันกอลยากอมิอ์บุดุลลอฮะมาละกุมมินอิลาฮินกอยรุผ่านมาอีกประมาณเกือบสิบอายะห์ในสมัยของท่านนบีซอและห์ที่พระองค์นั้นได้ถูกส่งไปยังกลุ่มชาวสมุทรกอลยากอมิอ์บุดุลลอฮ์พวกท่านทั้งหลายจงทำอามัลอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว มาละกุมมินอิลาฮินกอยรุไม่มีแล้วนะสำหรับพวกเจ้าใครที่จะได้รับการอามัลอิบาดะห์นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว ต่อไปท่านรอซูล คนที่สี่ นะครับก็คือ เอ่อ ท่านนบีซอและห์นะครับ ท่านนบีซอและห์ قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون นะครับเพราะฉะนั้นท่านนบีซอและห์เองนั้นก็ได้ถูกแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะ ท่านนบีซอละห์ก็คือไปที่กลุ่มชาวสมุทเหมือนเดิมนะครับวะลูตันอิซกอลลิกอมิฮิอะตะตูนัลฟาฮิชะ ท่านนบีลูตก็ถูกแต่งตั้งให้ไปหาชาวกลุ่มชนของท่านแล้วก็ถูกใช้ให้ประกาศนะครับถูกใช้ให้ประกาศ คำคำเดียวกันก็คือมาละกุมมินอิลาฮินกอยรุ ท่านนบีท่านรอซูลอีกท่านหนึ่งก็คือท่านนบีชูอัยบซึ่งถูกส่งไปที่ชาวเมืองมัดยันวะอิลามัดยันอะคาฮุมชูอัยบะกาลยากอมิอ์บุดุลลอฮะมาละกุมมินอิลาฮินกอยรุกอดจาอัตกุมบัยนะตุมมิรร็อบบิกุมฟะเอาฟุลกัยละวัลมีซานวะลาตับขซุนนาสอัชยาอะฮุมวะลาตุฟซิดูฟิลอัรฎิบะดะอิศลาฮิฮาซึ่งในอายะห์นี้อันนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้นำมาเสนอกับท่านพี่น้องเมื่อตะกี้ ท่านรอซูลห้าท่านหกท่านเนี่ย ถูกใช้ให้มา เผยแพร่คำคำเดียวเหมือนกันหมดเลย อันเนี้ยบุดุลลอฮ์ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวนะ มาละกุมมินอิลาฮินกอยรุ สำหรับพวกเจ้าแล้วไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่จะได้รับการทำอามัลอิบาดะห์นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเพราะฉะนั้น วะละกอดบะอัซนาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยนำเอาทั้งหมดทั้งมวล เมื่อตะกี้และอีกหลายๆที่มีปรากฏอยู่ในในหลายอีกซูเราะห์มามาประมวลอยู่ในอายะห์นี้ก็คือวะละกอดบะอัซนาฟีกุลลิอุมมะตินรอซูลาอันอิบุดุลลอฮะวะจตานิบุตตอกูตแต่สิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพิ่มเข้ามาในนี้ก็คืออันอิบุดุลลอฮ์ทำอามัลอิบาดะห์เหมือนกับอายะห์ก่อนหน้านี้ วะจตานิบุตตอกูตแต่ผู้ท่านทั้งหลายจะต้องออกห่างสิ่งที่เป็นตอกูตด้วย คำว่าตอกูตเนี่ยนะครับ มาจากคำว่าตอกอยตกอตุยานันซึ่งแปลว่า <coughs> ละเมิดแปลว่าฝ่าฝืน ซึ่งหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นการ ทำเขาเรียกว่า ทำเกินขอบเขต ถ้าท่านพี่น้องทำอยู่ในขอบเขตเนี่ยเขาไม่เรียกว่าฝืนใช่ไหมครับ ทำอะไรก็แล้วแต่อยู่ในขอบเขตเจอไฟเหลืองนะแต่พี่น้องดูกฎจราจรเป็นเป็นตัวอย่างก็แล้วกัน ขับไปกำลังจะเจอไฟเหลืองไฟเขียวเปลี่ยนเป็นเหลืองเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องก็จะรู้ว่าสัญญาณต่อไปก็คือไฟแดงสิ่งที่ท่านพี่น้องจะต้องทำก็คือหยุดรถ ใช่ไหมครับเหมือนกันแต่ถ้าเกิดท่านพี่น้องเหลืองกำลังจะแดงหรือแดงแล้วท่านพี่น้องยังฝ่าฝืนไปท่านพี่น้องกำลังตะจาวะซุลฮัด กำลังละเมิดกฎของสังคมกำลังละเมิดกฎของการจราจรเช่นเดียวกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงสร้างเราขึ้นมาเพื่อจะทำอามัลอิบาดะห์ก็มีกฎของพระองค์ว่าทำอามัลอิบาดะห์ในลักษณะไหนในรูปแบบไหนในวิธีการแบบใดถึงจะถือว่าไม่เป็นการเกินเลยหรือว่าฝ่าฝืน สิ่งที่เป็นข้อบัญญัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นคำว่าตอกูตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ทรงกำชับเราให้ออกห่างเนี่ยนะครับก็หมายถึงการที่เราทำเกินเลยขอบเขตอันสมควรซึ่งท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับอุมัรบินค็อฏฏอบได้อธิบายคำว่าตอกูตไว้ว่าคำว่าตอกูตในที่นี้หมายถึงรวมไปถึงชัยฏอนด้วย แน่นอนแล้วครับชัยฏอนคือสิ่งแรก นะครับชัยฏอนคือสิ่งแรกที่ทำการทรยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาลาอิกะฮ์ไม่เคยทำการทรยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชัยฏอนเป็นมัคลูกแรกที่ทำการทรยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺใช้ให้มันนั้น ก้มสุญูดต่อท่านนบีอาดัมเพื่อเป็นการทดสอบ ไม่ได้ต้องการอะไรจากชัยฏอนเลยไม่ได้ต้องการให้ชัยฏอนมีฐานะที่ต่ำกว่าท่านนบีอาดัมเปล่า ต้องการที่จะทดสอบว่าดูสิชัยฏอนจะเชื่อฟังไหม ก็ปรากฏว่าชัยฏอนชัยฏอนก็ได้แสดงท่าแท้ของมันออกมาโดยการฝ่าฝืนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นการที่มันฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแหละคือการฝ่าฝืนรูปแบบแรกของการฝ่าฝืน นอกจากนี้ท่านญาบิรซึ่งเป็นซอฮาบะห์อีกท่านหนึ่งก็ยังได้ได้คำอธิบายคำว่าตอวูตหมายถึงกุฮานุนกานัตกุฮานุนกานัตตันซิตันซิลุอะลัยฮิมุชชยาตีน หมายถึงพวกหมอดูหมอเดา หมอดูหมอเดานักไสยศาสตร์ทั้งหลายแหล่เนี่ย ที่ชัยฏอนนะครับชัยฏอน ให้ความร่วมมือกับคนคนนี้กับคนพวกนี้เพราะฉะนั้น การที่มนุษย์เราคนหนึ่งทำตัวเป็นผู้อย่างรู้ฟ้าดินนะครับทำตัวเป็นผู้รู้อนาคตสามารถที่จะทำนายทายทักสิ่งนั้นสิ่งนี้โดยอ้างว่าเป็นความรู้จริงๆแล้วสิ่งนี้ไม่ใช่ความรู้ฮะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ชัยฏอนของเขา ชัยฏอนที่เป็นยินชัยฏอนที่ชั่วร้าย ให้ความร่วมมือกับคนพวกนี้เพื่อที่จะลากเอาคนที่มีความเชื่อในคนพวกนี้ออกไปจากหลักการออกไปจากการเชื่อฟังในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเพราะฉะนั้นชัยฏอนก็เป็นคำอธิบายหนึ่งของคำว่าตอวูต หรือ พ่อมดหมอผีต่างๆก็ เป็นคำอธิบายหนึ่งของคำว่าตอวูตเพราะคนพ่อมดหมอผีก็ถือได้ว่าเป็นเป็นคนที่ฝ่าฝืนคำสั่งคนที่อยู่นอกกรอบคนที่อยู่นอกระเบียบของกติกาของศาสนาวะกาลมาลิกอัตตอวูตอัตตอวูตุคุลลุมาอุบิดะมินดูนิลลาห์ในขณะที่ท่านอิหม่ามมาลิกอิบนุอานัสนะครับอิหม่ามดารุลฮิจเราะห์ เป็นทาบิอีนนะครับที่อยู่ที่เมืองมะดีนะห์มีชื่อเสียง นะครับก็คือมัซฮับมาลิกีนี่แหละนะถ้าท่านพี่น้องจะรู้จักก็ กุลลุมาอุบิดะมินดูนิลลาห์บอกว่าคำว่าตอวูตก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ ถูกกราบถูกกราบไหว้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะไรก็แล้วแต่ที่ถูกกราบไหว้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือได้ว่าสิ่งนั้นเป็นตอวูตเพราะฉะนั้นถ้าท่านพี่น้องสังเกตให้ดีนะครับอายะห์นี้ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าละกัดบะอัซนาฟีกุลลิอุมมะตินรอซูลารอซูลถูกส่งมาให้กับทุกๆอุมมะห์เพื่อที่จะประกาศว่าหนึ่งจะต้องทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจะต้องละทิ้งการอิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นที่ไม่ใช่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นครับท่านพี่น้องนี่คือความหมายของคำว่าเตาฮีด ซึ่งถ้าท่านพี่น้องสังเกตให้ดีนะครับเตาฮีดการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวแล้วก็ไม่ทำสิ่งอื่นเนี่ยเห็นไหมอัลลอฮ์จะเหลือการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังมีอยู่ แต่การอิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นก็ยังมีอยู่สิ่งนี้แหละที่เราเรียกมันว่าชิริก เพราะคำว่าชิรกชารกะยัชรอกุแปลว่าคู่ แปลว่าเท่าแปลว่าร่วมอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่อัลลอฮ์นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ต้องการ ไม่ต้องการชิริกไม่ต้องการให้อิบาดะห์ของพระองค์นี้เกิดขึ้นกับสิ่งใดนอกจากพระองค์เท่านั้น เพราะฉะนั้น ถูกต้องแล้วฮะที่ท่านเชคมุฮัมมัด ได้นำเอาอายะห์นี้นั้น มาอธิบายความหมายของคำว่ากิตาบุตเตาฮีดของท่าน เพราะต่อไปนี้กิตาบุตเตาฮีดของท่านจะพูดถึงหรือจะเน้นย้ำในส่วนของอิบาดะห์ที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวโดยไม่มีสิ่งอื่นมาเจือปน ตราบใดที่มีสิ่งอื่นมาเจือปนสิ่งนั้นเรียกว่าชิริก หรือถ้าเกิดการอิบาดะห์นั้น ไม่ได้มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยแต่ไปมีต่อสิ่งอื่นเลยสิ่งนั้นเราเรียกมันว่ากุฟรกาเฟรกุฟร นะครับท่านพี่น้องสามสภาพนะฮะ เตาฮีดชิริกแล้วก็กุฟร เตาฮีดก็คือทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวโดยไม่ทำให้สิ่งอื่น ชิริกทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และทำอิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นไปด้วยกัน กุฟรทำอิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นไม่ทำต่ออัลลอฮ์ เพราะการกุฟรก็คือการปฏิเสธการไม่ยอมรับในความเป็นพระเจ้าของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้น จากอายะห์นี้ชัดเจนมากฮะว่าการจะมีเตาฮีดได้ จะต้องไม่มีชิริกแล้วก็ไม่มีกุฟร ตราบใดที่มีชิริกหรือตราบใดที่มีกุฟรเตาฮีดนั้นจะไม่ใช่เตาฮีดที่สมบูรณ์ จะไม่เตาฮีดอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงทำให้เรานั้น ได้รับความปลอดภัยในท้ายที่สุดในวันกิยามะห์ เพราะฉะนั้นนะครับท่านพี่น้อง เรื่องของตอวูตเรื่องของชิริก ยังเป็นเรื่องที่เรานั้นจะต้องมาทำความเข้าใจกันอีกเยอะพอสมควร เราบอกว่าเราจะเรียนเตาฮีดอย่างเดียวโดยไม่เรียนชิริกไม่ได้ครับท่านพี่น้อง ท่านพี่น้องเนี่ยถ้าท่านพี่น้องรู้จักแต่ขาวอะนะ แล้วไม่รู้จักดำเนี่ยท่านพี่น้องแยกกันแยกมันไม่ออกหรอกว่าดำคือแบบไหน ถ้าท่านพี่น้อง อยากจะขาวท่านพี่น้องต้องรู้จักดำด้วย แล้วไม่งั้นท่านพี่น้องจะกลายเป็นอาจจะดำๆขาวๆก็คือสีเทานั่นเอง เพราะฉะนั้น การการเรียนเรื่องชิริกก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องเรียนควบคู่กันไป ควบคู่ไปกับเรียนเตาฮีดนะครับ เนื่องจากว่าชิริกเนี่ยเป็นสิ่งที่จะมาบ่อนทำลายเรื่องของการเตาฮีดได้มากที่สุด เรารู้แล้วเรื่องกูฟรคนที่ไม่ยอมรับในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอิลฮาดเนี่ยคนที่ไม่ยอมรับในพวกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เราจัดการชัดเจนมีฮุกกลมชัดเจนแต่เรื่องของชิริกชิริกมันจะมีส่วนทำให้ เตาฮีดของเรานั้นบกพร่องหรือบางครั้งชิริกบางบางชิริกนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งชิริกใหญ่จะทำให้เตาฮีดของเราเนี่ยเขาเรียกว่าพังทลายหรือว่าสูญหายไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเราอินชาอัลลอฮ์เพราะว่าในหนังสือเล่มนี้นะครับในในตำราเล่มนี้ท่านเชคมุฮัมมัดจะเอามาพูดถึงจะเอา ตัวอย่างของเรื่องชิริกเอาตัวอย่างของเรื่องเตาฮีดเพื่อที่เราจะได้เห็นภาพรวมให้เรารู้ว่าในชีวิตประจำวันของเรานั้นเราจะต้องเจอส่วนที่เรียกว่าเตาฮีดต้องเจอส่วนที่เรียกว่าชิริกตรงไหนเพื่อที่จะได้ระวัง ซึ่งการเรียนเรื่องชิริกไม่ได้หมายความว่าเพื่อที่ท่านพี่น้องเนี่ยจะได้เอาไปปฏิบัติให้ชิริกนั้นมันเกิดขึ้นไม่ใช่นะครับ ชิริกเราเรียนไปเพื่อที่จะให้เรานั้นได้ระวังไม่ไม่ต้องไม่ไปประเจอมันไม่ไปประสบกับมันไม่ไปทำมัน เหมือนที่ท่านฮุซัยฟะห์นั้นพูดกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุเล่าให้ฟังว่า โดยปกติซอฮาบะห์คนอื่นๆเนี่ยมักจะถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงสิ่งที่ดีงามสิ่งที่ถูกต้องว่าเอ๊ะต้องทำอะไร นะต้องทำแบบไหนต้องทำเยอะไหม ทำยังไงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องที่จะต้องทำแต่ท่านฮุซัยฟะห์บอกว่ากุนนานัสกุนตุอัสอัลุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอานิชชัรริ มะคอฟะตะอันอะกออะฟีฮิ จะถามในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรฮุซัยฟะห์เนี่ยจะไปถามท่านรอซูลว่าเอ๊ะไอแบบไหนของไหนนะที่ไม่ดีท่านรอซูลแบบไหนที่ไม่ดีแต่ไม่ได้หมายความว่าเพื่อที่จะทำถามไปเพื่อที่จะได้ระวังตัวไม่ให้ไปทำในสิ่งนั้นต่างหาก เพราะฉะนั้น อินชาอัลลอฮ์นะครับ ในหนังสือเล่มนี้ในตำราเล่มนี้จะมีการพูดถึงเรื่อง เตาฮีดแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องชิริกเพื่อที่เราจะได้เกิดความเข้าใจไปในระนาบเดียวกันสำหรับวันนี้ ผมคงต้องจากลาท่านพี่น้องไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับอินชาอัลลอฮ์โอกาสต่อไปจะนำเนื้อหาส่วนที่เหลือแล้วก็เป็นอายะห์หนึ่งแล้วก็เป็นอีกหะดีษที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ถึงเรื่องของเตาฮีดแล้วก็เรื่องของชิริกวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد.